สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจจาก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ลงนามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่อง สมุนไพรควบคุมกัญชา และจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากการประกาศในราชกิจจานุเบกษา สวสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา ได้วิเคราะห์เรื่องนี้ไว้ในรายการปากซอยหนึ่งร้อยห้า
ทีนี้ทีนี้ทำไมต้องควบคุมดอกช่อที่ผมเล่าให้ฟังแล้วว่ามันมี
อืม ห้าห้า ห้า ห้า
ทุกตัวเนี่ยมันต้องขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย <coughs> นะครับใบเนี่ยมันจริงประมาณศูนย์
อา
ประมาณหนึ่งถึงสองซึ่งผมก็เฉยๆนะเพราะว่า
ครับ ครับ
คุณจะเอาใบไปสูบก็เรื่องของคุณอ่ะมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเว้นแต่ว่าคุณไปไปปั่นใบให้มันมี
ห้าห้า
ที เอช ซี สูงขึ้น
อา
ในยามที่มันก่อนจะเป็นช่อดอกอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการที่ที่หลังนะครับ
ๆครับ
ทีนี้สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีท่านท่านเขียนและกรุณาออกมาเนี่ยชัดเจนนะ
ห้า ครับ
ว่าผมเห็นตรงกับท่านสวครับอยากให้สภาพิจารณาผ่านกฎหมายโดยเร็วไม่ควรประวิงเวลาเพราะท่านมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอยู่ในที่เดียวกันแทนที่เป็นประกาศหลายฉบับอย่างที่มีอยู่
ห้า ครับ อือฮึ
ย่อมสะดวกแก่ผู้บังคับใช้ผมบอกแล้วว่าประกาศควันมันตลกประกาศหาบเร่แผงลอยมันตลกประกาศเรื่องอาหารมันตลก
ครับ อาๆ ๆครับๆ ครับ
มันจับใครไม่ได้เลย
อืม
และที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่าผมได้ลงนามคำสั่งและส่งไปที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ลงนามในประกาศราชกิจจานุเบกษาแล้วหมายความว่าขีดเส้นใต้เลยนะ
ครับ
หลังประกาศฉบับนี้ถูกประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาซึ่งอาจจะพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมไม่ทราบนะ
ครับ
ใครก็เปิดร้านกัญชาเพื่อสูบไม่ได้
อืม ๆอือฮึ
ย้ำนะ ต่อข้าวสาร
ครับ
หลังเซ็นทรัล
ฮะ
หลังถนนสุขุมวิททั้งเส้นตั้งแต่นานาเอกมัยเนี่ยนะครับทองหล่อเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
รวมไปถึง หลังมหาลัยทั้งหลายใครก็เปิดร้านกัญชาเพื่อสูบไม่ได้
ครับ
ขายช่อดอกไม่ได้ ตรวจเลยครับถ้ามีการขายช่อดอกหน้าร้านหลังร้านมีความผิดนะครับ
ครับ
ยกเว้นคนขอใบอนุญาตซึ่งเราเปิดช่องไว้สำหรับทางการแพทย์
อือฮึ
เห็นไหมขออนุญาตต้องทางการแพทย์นะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ขออนุญาตขายช่อดอกเพื่อเอาไปสูบอีก
อา
ครับอย่าลืมว่ามีกัญชาเพื่อรักษาโรคและบำบัดการติดยาเสพติดเช่นพวกยาบ้า
ครับครับ
ได้ด้วย อันนี้ก็คือตรงกันว่าถ้าเราเอามาเพื่อซอฟต์ดรักนโยบายแบบนี้ถูกครับ
อือ ๆ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานและกล่าวปาฐกถาพิเศษในงาน เอเปก ซี อี โอ Summit สองพั พันยี่สิบสอง เป้าหมายของงานคือ การกำหนดทิศทางของเอเปกไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ครอบคลุมการจัดการ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ การขับเคลื่อนการค้า การลงทุน ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพ การเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นายชัชชาติกล่าวว่าคงต้องหารือร่วมกับฝ่ายความมั่นคง ว่าจะดำเนินการได้อย่างไรบ้าง เพราะมีพื้นที่ให้แสดงออก แต่ต้องอยู่ในข้อตกลง และไม่อยากให้เกิดความรุนแรงขึ้น สุดท้ายมอบหมายให้พลเอกนิพัฒน์และพลตำรวจเอกอดิศรที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพกทม ตัดสินใจเรื่องหน้างานแทน นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เข้าพบพลตำรวจเอกต่อศักดิ์รองผบตรพร้อมนำข้อมูลกลุ่มทุนจีนสีเทามอบให้ และเปิดหลักฐานความสัมพันธ์ของนายตู้ห่าวกับเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมือง จากนั้นนายชูวิทย์ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า Private Jet ลำนี้เป็นของนายตู้ห่าว เดิมชื่อ เอช เอช พี เอช แอล แต่พอซื้อต่อมาจึงเปลี่ยนชื่อเป็น เอช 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 เอ โอ เครื่องบินออกจากซันนี่ หกศูนย์สี่ ดอนเมือง เช้าวันเดียวกัน กับที่ตำรวจบุกจับผับจิ้นหลิง เครื่องบินตู้ห่าวไปจอดที่ศูนย์ฝึกการบินพลเรือนได้อย่างไร เพราะคนที่จะไปจอดต้องเป็นสมาชิกฝึกบิน ทำไมตู้ห่าวถึงจอดได้ แถมบินเร่งด่วน ทั้งที่ปกติต้องแจ้งตารางการบินล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญเครื่องบินลำนี้ไม่มีบันทึกข้อมูลการบินมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งที่ใช้บินขึ้นลงอยู่ตลอด ประเทศไทยปีนี้นักท่องเที่ยวทะลุถึง สิบ ล้านคนแน่นอน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเผย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วกว่า เจ็ดล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม ล้านคน และตั้งเป้าไว้ทั้งหมดในปีนี้ราว สิบ ล้านคน ม.ขอนแก่นเปิดตัวแบตเตอรี่โซเดียมไอออนเป็นที่แรกของอาเซียน ที่แร่เกลือหินในประเทศไทยสามารถพัฒนาด้านอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนได้ ตอนนี้ได้เริ่มนำไปใช้กับจักรยานยนต์ไฟฟ้าต้นแบบ ที่ใช้พลังงานจากโซเดียมไอออน ซึ่งความสำเร็จจากโครงการครั้งนี้ มีเป้าหมายที่จะต้องสร้างอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ครบวงจร ในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้จะยกระดับมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ปิดดิว คนไทยได้ดูบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการกกท.เผยว่า ได้บรรลุข้อตกลงการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกครบทั้ง หกสิบสี่ แมตช์เรียบร้อยแล้ว ในมูลค่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท โดยต้องขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ที่ประสานงานให้เอกชนยักษ์ใหญ่อย่างบริษัท True Corporation บริษัทไทยเบเวอเรจ และบริษัทปตท.ให้สนับสนุนเงินจนปิดดีลนี้ได้ ส่วนช่องทางการรับชมทั้ง หกสิบสี่ แมตช์สามารถติดตามได้ที่ True Vision และ True ไอ ดี ส่วน ดิจิตอล ที วี ดูได้ที่ช่อง True for You อมรินทร์ และช่อง ห้า ซึ่งจะมีการเปิดสนามในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ข่าวต่างประเทศวันนี้ Twitter ยังคงเป็นกระแสอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เจ้าพ่อมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์หรือ ซี อี โอ ใหม่ ได้ส่งเมลแจ้งพนักงานว่า ต่อไปนี้ต้องทำงานมากขึ้นและหนักขึ้น หากไม่ทำเช่นนั้นก็ลาออกจากบริษัทไปซะ ใครที่ไม่เห็นด้วยและลาออกจะให้เงินเดือนชดเชย สาม เดือน ซี เอ็น เอ็น ยืนยัน Twitter จะส่งเมลแจ้งพนักงานว่า ออฟฟิศจะล็อกตั้งแต่ตอนนี้ และอาจจะกลับมาเปิดวันจันทร์ เพราะพนักงานลาออกเยอะเกินไป กลัวพนักงานเข้าตึกแล้วเอาข้อมูลไปขาย หรือทำลายทรัพย์สิน ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชขุนวังและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand